มนุษย์อาหารเดิม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube นะคะ วันนี้ยายโชก็จะมาทำ น้ำยา ยาไล่แมลงหรือยาฆ่าแมลงนะคะ แมลงทุกชนิด เพราะว่ายายเป็นคนปลูกผักค่ะ ปลูกผักแล้วทีนี้ แมลงก็กวนผักยายไม่ได้กินดีเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ยายก็ จะมาทดลองทำ นะคะ ทดลองทำ ยาฆ่าแมลงตัวนี้นะคะ ยาฆ่าแมลงตัวนี้ เพื่อนๆเห็นดีเห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ เพื่อนเห็นชัดไหมคะ ทีนี้สูตรที่ยายโชจะทำนะคะ มันก็จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ นี่คือ กระปุกที่จะใส่หมักไว้นะคะ24 ชั่วโมงนะคะ แล้ว นี่ค่ะเหล้าขาวนะคะ เหล้าขาว40 ดีกรีค่ะเหล้าขาว40 ดีกรีเนี่ยค่ะ แล้วน้ำส้มค่ะสลอ น้ำส้มสายชู ค่ะ เครื่องเทศค่ะ เครื่องเทศหรือเครื่องพะโล้ ยายจะใส่2 ซอง ใส่2 ซองนะคะ แล้วคือนี่ปัจจัยสำคัญเลยก็คือ <laughs> ยาเส้นค่ะยาเส้นนะคะยาเส้นยายก็ใส่2 ซองค่ะยาเส้นยายก็ใส่2 ซองนะคะ หลักๆเลยก็ น้ำส้มสายชูนะคะยาเส้น เหล้าขาว40 ดีกรีนะคะ1 ขวดค่ะ อันนี้ยายใช้ขวดเล็กนะคะแล้ว เครื่อง พะโล้ นี่ค่ะเครื่องพะโล้ยายใส่2 ซองนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าเราใส่อะไรบ้างทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวยายก็จะมาใส่เลยค่ะนี่ค่ะ คือยายปลูกผักนะคะยายก็ปลูกผัก ผักกาดผักกวางตุ้งผักคะน้าอะไรเนี่ยค่ะแต่สู้ แมลงไม่ได้ค่ะแมลงเยอะมากค่ะเพราะว่าบ้านยายอยู่กลางทุ่งนาเนาะ ยายก็ต้องหาสูตรที่จะ ไล่แมลงอะเนาะเพื่อที่เราไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงเพื่อว่าเราปลูกทานเองอะเนาะยายปลูกทานเองยายก็ ต้องหายา ที่ไม่เป็นอันตรายกับยายนะคะ ว่า จะใช้แบบไหนยังไงนะคะ สลอนี้เราจะใช้ไม่หมดขวดหรอกนะคะเพราะว่าเราใช้เหล้า ขวดเล็ก น้ำส้มเราก็จะใช้ประมาณค่อนๆขวดอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ใส่ลงไป ไม่หมดนะคะ เราก็ใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ เครื่องเทศหรือเครื่องพะโล้เนี่ยค่ะ เราจะใส่ลงไป จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นชัดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามัน นี่ทำกลางคืนเนาะ แสงสว่างมันพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะ ห่อนึงไปไหนอ่ะ ตามลงไปด้วย ยาเส้นนะคะ ยาเส้นเนี่ยยิ่งฉุนมากแค่ไหนยิ่งดีนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ หมักไว้ 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อน เมื่อพอครบ 24 ชั่วโมงแล้ว เราจะใช้ผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางกรอง เราปิดฝาไว้ เราจะใช้ผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเอาแต่น้ำเลย เอาแต่น้ำมา เพื่อจะมาผสมกับ เราใช้บ็อกกี้อะเนาะ ยายใช้บ็อกกี้แล้วก็ฉีดต้นไม้ยายนะคะ ผสมน้ำ ส่วนยาพวกเนี้ย กากพวกเนี้ย ที่เราเอาน้ำออกหมดแล้วอะเนาะ เราเอาไปใส่ในรังมดหรือรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ